สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องจ้ะ <coughs> เรียนตีกะเฮ็ดงานเสร็จแล้วนะคะเนาะตีกะ พอดีว่าตีเฮ็ดได้เฮ็ดสามชั่วโมงจ้ะแต่ว่า <coughs> ส่วนที่ตีเฮ็ดเพิ่นเอ่อกลับบ้านสี่ห้องเนาะตีก็เลยมีเวลาแล้วก็ตีก็เลยมาซอยพี่เพิ่น ทำความสะอาดห้องอื่นนำเนาะค่ะ ก็เสร็จแล้วพอดีก็เลยมานั่งกินกาแฟรอพ่อใหญ่มารับเนาะ พ่อใหญ่บอกว่าสิบนาทีว่าซั่นว่า ที่จริงตีก็ย่างกลับก็ได้นะคะแต่ว่า บ่ได้เตรียมหมวกมาเด้อมื้อเช้าพ่อใหญ่ไปส่งจ้ะ ก็เลยได้ให้เลามารับเนาะ ก็จะได้แวะ ซื้อของนำค่ะ
หนาวหนาวพี่น้องบนทะเลเป็น เป็นน้ำแข็งนะคะ แต่เด็กน้อยเพิ่นกะพากันออกมาเล่นนอกบ้านคือเก่าจ้ะ เพิ่นดูหิมะ ปีนี้เป็นตามีเห็ดเผิ่งหวานดีค่ะเพราะว่า อันหิมะมันหลายเนาะมันได้ <laughs> เชื้อเห็ดมันเดินดีค่ะบนที่เนาะโอ้ระวังลูกระวัง <laughs> อะไร ฮะ <laughs> ฮะ โอ้ <laughs> ปัดออกสิล่ะ ปัดปัด ปัดออกแล้ว ปัดออกมามาปัด อย่าปัดอย่าอมจังสัน ไปขึ้นไปเล่นใหม่ ไปเล่นใหม่ใส่หมวกด้วย ไป บัน ไป อานา อานา
Mama, kan du, kan du gjøre sånn?
ถ่ายอุตนะสัน สัน อานา อานา ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น อานา สวัสดีครับไปยังสวัสดีครับคุณลุงป้าสวย สวัสดีครับเร็ว สวัสดีครับ ครับผม นั่น โอ้ยหนาวนะลูกอย่าเล่นนานเด้อเล่นแป๊บเดียวก็ไปในบ้านละ อากาศมันเย็นมากจ้ะ โอกุดไปอีกแล้วนั่นดุดโอกุดเอามันดุดมันดุดไปแล้วโอกุดไปแล้วลูก มันดูทุนน่ะ เอาเอา ลังไป <laughs> ภาษาภาษาเอิญนะ มันเอิญน่ะรักนั่นน่ะป้าป่าซีนทักอุ๊บ เออพอแล้วพอแล้ว อือหือป้าเข้าไปในบ้านมันคอน อุ้ย เสาพญายมาตั้งเวลา ถอยรถ เข้าบ้านจ้ะจะได้เห็นตรงนั้นเป็นปูนเนาะ ก็เลยเอามาใส่ไว้ค่ะ เออนะ เออนะ เออนะเออนะเล่นด้วย เออนะเล่นด้วย วันนี้ก็ไม่มีหลายจ้ะพี่น้องเนาะก็พาเล็กน้อยมาเล่นข้างนอกจ้ะ อะอะ อืม อย่าใส่น้องลูกอย่าใส่น้อง เข้าบ้านนะจ๊ะพี่น้องหนาวแล้ววันอื่นก็สิ บ่สบายเนาะเพื่อพรุ่งนี้ทำงานต่อ ทั้งอาทิตย์จ้ะ อาทิตย์หน้าก็เฮ็ดคือเก่า เข้าบ้านนะเด้อจ้ะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะนะที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ บ๊ายบาย